ท่านผู้ชมรอลุ้นเพียบเลย ครับ โผล่แต่หาง โผล่มาแต่หางครับ
บอกว่า
ตัวใหญ่กว่าเนี่ยเอาไม่อยู่แล้วมั้ง
อยู่ไหน
ถ้าหัวไม่ถ้าหัวมันลงไปได้มันก็ต้องไงนี่นะย้อนขึ้นมาได้
เนี่ย
เอาออกยากเลย ข้างใต้มันเป็นโพรงใช่ป่ะ
เจองานยากแล้วครับ
ข้างใต้เป็นโพรงใช่ไหม
ใต้เป็นโพรงอยู่ครับ โน่นโน่นฉีดเท้าตรงนู้นเลย
แล้วโผล่แต่หางมานิดนึงอ่ะดูดิ เอายากอะเนี่ย
ฉีดโดนตัวมันหน่อย
ไหวอะเนี่ย
ไหวป่ะ
ไม่อยู่แล้ว แม่งแข็งแข็งมันเก่ง
ไม่เดี๋ยวมันอ่อนแรงว่านี่นะต้องพยายามดึง
ดึงไว้ยื้อไว้
สู้มัน เดี๋ยวพออ่อนแรงมันก็ไม่สู้ เหลือแต่หางหน่อยนึงมันเอาออกยากแรงมันเยอะ
ต้องช่วยกันนะ ไม่อยู่แล้ว ดูหัวมัดตรงไหน ดูก่อนนะ เอาไม้แหลมให้หน่อยดิ
ไม้ขอ
เออไม้ขอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนจับไว้นะ
เดี๋ยวนะ
หัวป่ะ
มันเข้าไปเกินครึ่งตัวแล้ว ก็ออกยาก ทุบเลยเหรอวะ ไม่เห็น
เอาเขี่ยต้องขอเขี่ยดิ
เอาไหม
นี่อยู่นี่
ให้นนท์ดึงกับพี่หน้ามานี่
เอานะ
เออ
ไอ้ยาจะล้วงยังไงวะน่ะแขน
เห็นไหมเห็นดิวะ ไม่ได้แล้ว
ทุบได้ให้เขาเอาค้อนมาได้ไหม ถ้าเอาค้อนมาทุบตรงนี้หน่อยทุบตรงนี้ออกหน่อยได้ไหม มีค้อนไหม ตัวใหญ่มากอ่ะ
เออ
ทุบเลยเหรอ
ท่านผู้ชมรอลุ้นเพียบเลย
ทุบตรงนี้หน่อยนึงอ่ะทุบตรงไหน
นั่นน่ะที่เป็น
ออกมาได้ไหม
คิ้วปูนอ่ะ
ต้อง
คิ้วปูนนิดเดียวพี่จะเอาไหมอ่ะ
ทุบออกคิ้วปูน
ตัวมันใหญ่ใช่ไหมตัวมันใหญ่มากมันใหญ่
ใหญ่ อันนี้ไหมพี่
ค้อนนู้นเนี่ยค้อนใหญ่หน่อย
ค้อนใหญ่ดิ
นี่ไงพี่
หน้าเลย
เอาเอาไม่ได้นะ ไปเร็วเร็ว จะหลุดแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปล่อยนะ
เออไม่ได้ปล่อย
อย่าเพิ่งปล่อย
เออจับอยู่
เอาปล่อย ปล่อยแล้วมาช่วยจับตรงนี้ นี่หางอยู่นี่
มาช่วยฝั่งนี้
ตรงนั้นตรงนั้นจับได้ปะ
เออได้
ต้องเปิดทางเปิด
โอ้เป็น
เปิดช่อง
เดี๋ยวนะ ไม่ต้องอย่างนี้ ไม่ไหววะ มันจะขึ้นนะ
ขึ้นขึ้นขึ้น โอเคได้แล้ว เรียบร้อยโอ้โหเอายากมากเลยนะครับ
พี่ พี่งูใช่ไหม
ดู อยู่ในช่องนี้
ขี้มันใช่ไหมน่ะ
ดูกองเชียร์เพียบเลยนะครับ กองเชียร์เพียบ ครับ ครับผม
ลูกค้าที่นี่ ผมก็เป็นลูกค้าที่นี่
ขอบคุณครั <laughs>